พฤติกรรมแบบนี้แปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับคือการทุจริตเอาข้อมูลภายในครม.มาให้เครือข่ายครอบครัวเอารัดเอาเปรียบคนอื่นอย่างชัดเจน
ฉายาที่ผมอยากให้รัฐมนตรีท่านนี้เลยนะครับ รัฐมนตรีบาทเดียว
ที่กับผมได้นำเรียนท่านประธานในการอภิปรายครั้งนี้เป็นการวางแผนร่วมมือกันทุจริตอย่างเป็นระบบเพื่อหลอกเอาเงินหลวงเงินจากองค์การคลังสินค้ามาเป็นประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้อง นายจุรินทร์มี เจตนาพิเศษ แสวงหาประโยชน์ตนและพวกพ้อง เชิงนโยบาย โดยการแต่งตั้งคนของตนเอง และเป็นคนสนิทเป็นบุคคลที่ทำงานอยู่ในพรรคของท่าน ไม่มีอาชีพที่แน่นอน มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติไม่เคยบริหารองค์กรขนาดใหญ่ แต่นายจุรินทร์ได้เสนอคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งนายสุชาติและพรรคพวกตน และคนของพรรคตนให้ดำรงตำแหน่งประธานองค์การคลังสินค้า เพื่อมาเอื้อเฟื้อประโยชน์ต่อตนและพวกพ้อง โดยไม่สนใจต่อความรู้และความสามารถที่ต้องระมัดระวัง สรรหาบุคคลที่จะล่องดำรงตำแหน่งประธานอกส.เพราะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ เป็นองค์กรที่ มี การบริหารเงินหลายหมื่นล้านบาท ที่กับผมได้นำเรียนท่านประธานในการอภิปรายครั้งนี้ เป็นการวางแผนร่วมมือกันทุจริตอย่างเป็นระบบ เพื่อหลอกเอาเงินหลวง เงินจากองค์การคลังสินค้ามาเป็นประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้อง ขณะนี้ เงินจำนวน 2,000 ล้านบาท ได้อันตรธานหายไปแล้วครับจากบัญชีขององค์การคลังสินค้าซึ่งเป็น ของประเทศชาติและของประชาชน กับผมจึงถือว่าการกระทำดังกล่าว เป็นการทุจริตอย่างหน้าด้านไร้ยางอาย ปล้นชาติโดย ช่วยกันคิด แบ่งแยกหน้าที่กันทำ ร่วมกันหาผลประโยชน์อย่างไร้ยางอาย ท่านประธานครับกับผมจึงไม่อาจไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้บริหารราชการแผ่นดินอีกต่อไปได้ขอขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ อย่ามาอ้างว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของนายนิพนธ์ครับ หรือว่าเป็นเรื่องระหว่างเอกชนก็ไปซื้อขายกันปกติ อย่าลืมว่าการซื้อขายที่ดินครั้งนี้นะครับกลุ่มเครือญาติครอบครัวนายนิพนธ์มีการรังวัดออกโอนที่ดินนะครับมีการเร่งรัดโอนที่ดินก่อนวันที่ 21 มกราคมที่ครม.มีมติเปลี่ยนสีผังเมืองครับ พฤติกรรมแบบนี้แปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับคือการทุจริตเอาข้อมูลภายในครม.มาให้เครือข่ายครอบครัวเอารัดเอาเปรียบคนอื่นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ครับโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะก็เป็นโครงการที่นายนิพนธ์ใช้ตำแหน่งอำนาจรัฐ ผลักดันมาโดยตลอดอย่างชัดเจน ตั้งแต่เป็นนายกอบจ.สงขลาจนมาเป็นรัฐมนตรี การใช้อำนาจของท่านก็เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนเครือญาติตลอดกระบวนการ ตั้งแต่เปลี่ยนสีผังเมืองเจรจาซื้อขายที่ดิน ไปจนถึงการออกโฉนดที่ดิน อย่างชัดเจน อีกเช่นเดียวกันครับท่านประธานครับ ดังนั้นถ้าท่านจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำของบุคคลเหล่านี้คงเป็นไปไม่ได้ นายนิพนธ์บุญญามณีนะครับในฐานะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ที่กำกับดูแลกรมที่ดินเนี่ย แต่กลับมีเครือญาติเป็นนายหน้าค้าที่ดิน ในพื้นที่ที่ตนเองผลักดันโครงการและร่วมออกมติครม.ผลักดัน มีการออกนโยบายใช้อำนาจในทางบริหารเร่งรัดออกโฉนดที่ดินในพื้นที่ ใช้ข้อมูลภายในในฐานะรัฐมนตรี ร่วมครม.ที่อนุมัติดำเนินโครงการเอื้อประโยชน์ให้กับเครือญาติกว้านซื้อที่ดินรวมทั้งรู้เห็นเป็นใจให้ญาติสนิทที่เป็นเครือญาติของตนใช้อิทธิพลทำข้อตกลงขายที่ดินในราคาที่ไม่เป็นธรรม รวมทั้ง มีพฤติกรรมที่บังคับขู่เข็นกดดันชาวบ้านให้ยอมขายสิทธิ์เหนือที่ดินของเขาในราคาถูก ผม จึงไม่สามารถไว้วางใจนายนิพนธ์ต่อไปได้ครับ
ครับท่านประธานครับ ในการอภิปรายงบประมาณตอนนี้นะครับเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลท่านวิโรจน์ อภิปรายว่าจะขอเพิ่มงบประมาณเป็น23ท่านบอกว่าเป็นการเสนอที่ไม่ได้ใช้สมอง ถ้าใช้สมองต้องเพิ่มเป็น36บาท เพื่อให้เป็นไปตามสัดส่วนที่เหมาะสมกับขนาดของโรงเรียนแล้วนี่ไปใช้สมองกันมายังไงครับ เลยออกมา21บาท ของขวัญประเทศไทยจากกระทรวงศึกษาท่านประธานมองเห็นไหมฮะนี่เหรียญบาทในมือผมนะ กล้องซูมยังไม่เห็นเลยงบประมาณที่ให้การอาหารกลางวัน อย่างน้อยวันนี้ท่านจะต้องขอโทษสภาแห่งนี้ที่ทำตามที่พูดไม่ได้ และขอโทษท่านสสวิโรจน์ว่าการเสนอของท่านนั้นไม่ได้ใช้สมอง โชคดีนะครับที่ขึ้นให้1บาท ถ้าขึ้น75สตางค์เนี่ยผมเรียกไม่เต็มบาทนะ ท่านประธานครับ ฉายาที่ผมอยากให้รัฐมนตรีท่านนี้เลยนะครับรัฐมนตรีบาทเดียว ซื้อไข่เจียวยังไม่ได้สักฟอง อ้างว่าจะมาปราบโกงทุจริตคอร์รัปชันในสกสคแต่กระบวนการที่ได้มามันต้องโกงขนาดนี้เลยเหรอครับ นี่คือการใช้อำนาจแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการ เพื่อให้มีบุคคลหลายรายซึ่งเป็นพวกพ้องของตัวเองเข้าสู่ตำแหน่ง ทำลายระบบยุติธรรม ทำลายระบบคุณธรรมของวงการศึกษา งานที่ควรทำไม่ทำมาทำแต่เรื่องการเมืองยึดอำนาจในกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรัฐมนตรีการกระทรวงศึกษาธิการที่น่าอายที่สุดในประวัติศาสตร์ ผลประโยชน์ของนักเรียน สู้มาได้อาหารกลางวันแค่บาทเดียว ผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องสู้แบบไม่อายครูทั่วประเทศเลย
ดูจบแล้วหากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเรา อยากให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมกันสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิก YouTube matichon TV กันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าการเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ